Totomo.
วันนี้จะมาโม้หนังสือที่มีชื่อเรื่องว่ายามดึกนึกหนาวหนาวเขนยแนบแอบเอยครับเป็นนวนิยายวิทยาศาสตร์ชุดที่สามนะครับที่ต่อมาจากหนังสือเดือนช่วงดวงเด่นฟ้าแล้วก็จรูนจรัสรัศมีพราวแล้วก็มาเล่มนี้นั่นเองเป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณวินเลียววารินครับจากบริษัทหนึ่งหนึ่งสามจำกัดนะครับก็เป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มที่ผมชอบมากๆโดยเฉพาะนวัตกรรมที่อยู่ในตอนนี้นะฮะเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับหุ่นยนต์นาโนตัวเล็กๆที่ผมเฝ้าใฝ่ฝันเลยว่าอยากให้มันเป็นจริงในเร็ววันเหลือเกินคือไอ้เจ้าหุ่นยนต์นาโนนี่มันแบบสามารถเข้าไปอยู่ในร่างกายเราแล้วก็ทำการรักษาในส่วนต่างๆที่เราเจ็บป่วยอย่างสมมติผมปวดฟันก็ไม่ต้องไปนอนอ้าปากทุกข์ทรมานอยู่ที่ร้านทำฟันอยากให้มีหุ่นนาโนเนี่ยมันเข้าไปจัดการตอนเรานอนหลับทายาชงยาชาแบบเราไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ยินเสียงไม่อะไรเลยตื่นเช้ามาหายอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับตอนที่อยากจะมาโม้ให้ฟังในหนังสือเล่มนี้เป็นตอนที่มีชื่อว่ามนุษย์แช่แข็งนั่นเองครับเริ่มเรื่องในปี สองพันห้าสิบห้า นะครับเป็นเรื่องของคุณเกนนี่มาเกนนั่นเองเขาได้รับการแจ้งมาจากตำรวจครับว่าเจอศพตัวเขาเองอยู่ที่สถาบันครับให้เดินทางมาดูด่วนเลยนะตัวเขาก็งงครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับพอไปถึงเนี่ยนะฮะโอ้โหคนลุมอยู่กันเต็มเลยครับมีทั้งนักวิทยาศาสตร์มีทั้งตำรวจนะครับทำการตรวจเช็คตรวจสอบระหว่างตัวศพกับตัวเขานะครับตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจอะไรต่างๆคือมันตรงกันหมดนะครับก็วิเคราะห์กันไปหลากหลายสาเหตุเป็นการโคลนนิ่งบ้างนู่นนี่บ้างคุณเกนนี่มาเกนคือตัวเขาเนี่ยเป็นมะเร็งตับแล้วก็เขาได้ทำประกันกับ Afterlife ไว้นั่นคือเป็นประกันที่เมื่อเขาเสียชีวิตลงเขาจะทำการแช่แข็งไว้ครับเพื่อไปปลุกให้ฟื้นในโลกอนาคตเมื่อมีนวัตกรรมที่สามารถรักษาให้เขาหายได้แล้วก็ทำให้เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งตรวจไปตรวจมาตรวจศพไปเรื่อยๆจนเจอแล้วครับว่ามันมีบางอย่างนะครับกำลังสื่อสารอยู่ในตัวศพนั่นก็คือมีหุ่นยนต์นาโนครับหรือว่าในเรื่องเรียกว่าแมลงเขากำลังมารวมตัวกันอยู่ที่สมองศพเพื่อทำการสื่อสารอะไรบางอย่างครับมันทำให้พวกเขาเนี่ยก็ตัดสินใจกันโดยเฉพาะตัวเกนนี่มาเกนครับว่าเดี๋ยวจะให้เอาเจ้าหุ่นยนต์นาโนที่อยู่ในศพเนี่ยนะครับมาฉีดใส่สมองเขาเพื่อมาดูว่าเขาต้องการสื่ออะไรพอเอาหุ่นนาโนที่อยู่ในศพเนี่ยมาฉีดใส่สมองของเกนนี่มาเกนครับเกนนี่มาเกนก็เริ่มเห็นสิ่งที่ศพต้องการสื่อสารครับเขาลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็อยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับที่มีหุ่นยนต์ Android ชื่อว่าซาวิชเนี่ยเข้ามาดูแลเขาครับบอกเขาว่าปีนี้ปีที่เท่าไหร่เขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหุ่นซาวิชก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในปีที่นี่ก็คือร้อยกว่าปีหลังจากปี สองพันห้าสิบห้า แต่ว่าหุ่นซาวิชก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วต้องรีบหนีแล้วเพราะว่าโรงพยาบาลกำลังถล่มตัวคุณเกนนี่ก็ตกใจครับก็ถามหุ่นซาวิชว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นฮะหุ่นซาวิชก็พาหนีด่วนครับแล้วก็เล่าไปในระหว่างทางว่าเนี่ยตอนเนี้ยกำลังเกิดสงครามโลกครั้งที่ห้าแล้วระเบิดนิวเคลียร์ครับลงไปทั่วโลกเลยคนล้มตายเป็นเบืออากาศเป็นพิษไปทั่วโลกนะแล้วก็โดยเฉพาะโรงพยาบาลของเราครับก็กำลัง โดนระเบิดลงบอมใส่กำลังจะถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาแล้วต้องรีบหนีเอาชีวิตรอดกันด่วนๆเขาก็หนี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 กันไปในที่สุดก็ไปโผล่ที่ถ้ำแห่งหนึ่งครับเพื่อหลบภัยครับก็จะมีมนุษย์เนี่ยหนีตายมาอยู่ที่นี่กันจำนวนหนึ่งเลยครับเขาทั้งคู่ก็อยู่ในถ้ำแห่งนี้นะฮะผ่านวันเวลาไปครับเคนนี่ก็ถามเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นเขาก็ถามถึงว่าภรรยาของเขาเนี่ยได้ถูกปลุกขึ้นมาด้วยไหมเพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยก็ทำประกันกับ Afterlife ด้วยซาวิชก็ตอบว่าเป็นที่น่าเสียใจเพราะว่าหลังจากที่คุณเนี่ยนะได้ถูกแช่แข็งไปภรรยาของคุณเนี่ยก็ดันประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเสียก่อนเลยไม่สามารถทำการแช่แข็งได้ก็เขาก็เศร้าเสียใจมากๆครับแล้วก็อยู่อย่างทุกข์ทรมานนะฮะเพราะว่าคนที่อยู่ในถ้ำแห่งนั้นผ่านวันเวลาไปหลายปีเขาก็ค่อยๆลงหายตายจากกันไปอาหารการกินก็ไม่มีในที่สุดเขาก็ต้องตัดสินใจกินสิ่งที่มีอยู่ในถ้ำนั่นก็คือแมงสาบนะครับโอ้โหหนักเลยทีเดียวครับแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนโลกมันใกล้จะล่มสลายเต็มทีแล้วครับมีอยู่วันหนึ่งครับซาวิชเนี่ยเขาก็ถามบางอย่างเกนนี่ครับว่าคุณเชื่อในเรื่องการเดินทางข้ามเวลาไหมเกนนี่เขาก็ตกใจเลยเขาก็ถามว่าในยุคนี้สำเร็จแล้วเหรอซาวิชตอบว่าอยู่ในขั้นการทดลองแต่คุณอยากจะลองไหมผมรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเกนนี่ก็เรียกว่าไม่มีทางเลือกแล้วฮะโลกมันเหมือนกำลังจะล่มสลายไปต่อหน้าต่อตาแล้วไม่รู้จะทำอะไรยังไงได้แล้วก็เลยทดลองดูครับนะก็ตามซาวิชไปไปถึงที่ห้องทดลองเขาก็เดินทางด้วยเครื่องข้ามเวลาที่อยู่ในระหว่างการทดลองอยู่เครื่องนี้แล้วเขาก็ถูกทำการส่งตัวย้อนกลับมาในอดีตพอเขาฟื้นขึ้นมากลับมาปี สองพันห้าสิบห้า นะครับมาที่จุดเริ่มเรื่องเนี่ยทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะในสิ่งที่หุ่นนาโนมาเล่าผ่านสมองของเขาก็เรียกว่าโอ้โหทุกคนก็กระตือรือร้นเลยว่าเดี๋ยวเราต้องไปเตือนทุกๆคนทั่วโลกเลยครับเตือนผู้มีอำนาจนะฮะให้ระวังครับไม่ให้เกิดเหตุการณ์สงครามโลกในอนาคตแบบที่เกนนี่เห็นนะแล้วด้วยความรอบคอบของซาวิชเนี่ยก็คือด้วยความที่เครื่องเดินทางข้ามเวลามันยังอยู่ในขั้นการทดลองเขาก็เลยเผื่อไว้ว่าเกนนี่ที่จะส่งกลับมาเนี่ยอาจจะมีโอกาสเสียชีวิตในระหว่างเดินทางครับเขาก็เลยแอบฝังเจ้าหุ่นยนต์นาโนเนี่ยนะฮะเพื่อเป็นสื่อรองไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับใส่มาในร่างกายของเกนนี่มาเกนที่เป็นศพอยู่นั่นเองพอเกนนี่มาเกนกลับบ้านไปสิ่งที่เขาตั้งใจอยากทำเป็นสิ่งแรกเลยก็คืออยากไปยกเลิกประกัน Afterlife ครับเขาไม่อยากแช่แข็งตัวเองแล้วแต่ว่ายังไม่ทันได้ไปยกเลิกเขาเดินไม่กี่ก้าวอยู่ในบ้านก็น็อกไปเสียก่อนพอเขาลืมตาขึ้นมาก็เหมือนเดจาวูเลยเป็นโลกในอีกร้อยกว่าปีข้างหน้านะครับแล้วเขาตื่นมาเห็นหุ่นยนต์ Android ซาวิชท่านเดิมเลยเขาเจอปุ๊บรีบถามปั๊บทันทีว่าโลกเราตอนนี้เกิดสงครามโลกหรือเปล่าหุ่นซาวิชก็บอกว่าไม่ไม่ได้เกิดโอ้เขาก็ดีใจมากครับแสดงว่าที่ทุกคนเห็นการเตือนภัยของหุ่นนาโนนะตอนนั้นก็ช่วยกันแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วเขาก็รีบถามหุ่นซาวิชต่อว่าแล้วภรรยาของเขาเนี่ยได้ถูกทำการแช่แข็งมาด้วยหรือเปล่าหุ่นซาวิชบอกว่าถูกทำการแช่แข็งมาด้วยเดี๋ยวเขากำลังจะรีบไปปลุกอีกเช่นกันเพราะว่าตอนนี้ โลกต้องการมนุษย์มากๆครับ มนุษย์เหลือน้อยแล้ว ตัวเกนนี่เจอคำตอบนี้ไปเขาก็ช็อกเลยครับ
Oh, Jesus.
เขาก็ถามว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทั้งๆที่สงครามโลกก็ไม่ได้เกิดขึ้น ตัวหุ่นยนต์ Android Savage ครับ ตอบกลับมาว่ามันมีอะไรเลวร้ายยิ่งกว่านั้น ทำให้เกนนี่มาเกนช็อกสุดๆของสุดๆ ซึ่งอะไรที่มันเลวร้ายยิ่งกว่านั้นมันคืออะไร ยังไงต้องไปติดตามกันครับ ในตอนนี้ตอนที่มีชื่อว่ามนุษย์แช่แข็งในหนังสือยามดึกนึกหนาวหนาวเขนยแนบแอบเอยนั่นเองครับ
Totomo.